สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนทำโจทย์เรื่องอัตราส่วนตรีโกณมิตินะครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ โจทย์กำหนดให้ sin a เท่ากับสี่ส่วนห้า เขาถามหาว่า tan a จะเท่ากับเท่าไหร่นะครับ จากที่โจทย์กำหนดมาให้คือ sin a เท่ากับสี่ส่วนห้า เราจะเขียนลงไปก่อนนะครับว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้าง จาก sin a เท่ากับสี่ส่วนห้า sin คือข้ามส่วนฉาก ข้ามส่วนฉาก ก็จะได้เป็น เราก็วาดรูป วาดรูปก่อนนะครับ วาดรูปสามเหลี่ยมตรีโกณมิติ เราก็เขียนลงไปจากที่โจทย์ให้มาคือ เราได้ข้าม ข้ามคือตรงข้ามมุม คือสี่นะครับ ฉากคือตรงข้ามฉาก ฉากคือตัวนี้ เราก็จะมาใส่ตรงนี้นะครับ เพื่อให้ดูง่ายเราจะแทนแต่ละจุดเป็นตัวอักษรนะครับ คือ A B C เราจะได้สามเหลี่ยมรูป A B C นะครับ จากนั้นเราจะมาหาเส้น เส้นของ เอ บี นะครับ เราก็ใช้สูตรตรีโกณมิติเลยนะครับ นั่นก็คือ อืม แล้วก็เขียน บี เอ กำลังสองเท่ากับ เท่ากับห้ากำลังสองลบสี่กำลังสองนะครับ เราจะได้ว่า ห้า ห้า ยี่สิบห้า เราก็ใส่ยี่สิบห้าลงไป สี่ สี่ เท่าไหร่ครับ คือสิบหกนั่นเอง ก็จะได้ บี เอ กำลังสองเท่ากับ ยี่สิบห้าลบสิบหก ยี่สิบห้าลบสิบหก ได้เท่าไหร่ครับ ได้เก้า B A ยังติดกำลังสองอยู่ การที่เราจะทำให้กำลังสองหายไปคือการใส่รูท เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่รูททั้งสองข้าง กำลังสองจะได้หายไป ก็จะเหลือ B A เท่ากับ เก้า รูท รูท เก้า นะครับ จะถอดรูทออกมาได้เท่ากับ สาม นั่นเอง ยังไม่จบนะครับ เมื่อได้ค่าของ B A แล้วนำมาแทนใส่ตรงนี้ เราจะมาหาค่าของ tan A เราก็วาด เราก็ดูจากรูปตรงนี้นะครับ คือ tan A จะเท่ากับ tan คือข้ามส่วนชิด เราก็เขียนข้ามส่วนชิดลงไปนะครับ ข้ามส่วนชิด ก็จะได้เป็น เราก็มาดูตรงข้ามนะครับ ข้ามคือข้ามมุม ข้ามมุมคือตรงนี้นะครับ เราก็เขียนสีลงไปก่อน ชิดคือตรงไหนครับ ชิดก็คือ ชิดคือ มุมที่ชิดกับ ไม่ใช่ครับ คือตัว คือไอ้เลขที่ชิดกับฉากและมุม เราก็จะได้ชิด ก็คือ สาม ดังนั้นคำตอบของโจทย์ข้อนี้ก็จะเท่ากับ tan A เท่ากับ สี่ส่วนสาม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องอัตราส่วนตรีโกณมิติ เป็นโจทย์ง่ายๆมาลองให้ทุกคนได้ฝึกทำ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ